ทันTech
ทุกวันนี้เทคโนโลยีเรียกว่ากลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตมนุษย์ไปแล้ว ประกอบกับความสะดวกสบายที่ทำให้เราเข้าถึงได้ง่าย ด้วยอุปกรณ์ที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์สมาร์ทโฟน คอมพิวเตอร์ โน้ตบุ๊ก และแท็บเล็ต ก็ยิ่งทำให้เราใช้เวลากับอุปกรณ์เหล่านี้ร่วมหลายชั่วโมงต่อวัน โดยเฉพาะปัจจุบันซึ่งเป็นช่วงขาขึ้นของสื่อโซเชียลมีเดีย เพราะมีผู้ใช้งานเพิ่มขึ้นทุกวัน ทุกวัย เริ่มตั้งแต่เด็กเล็กที่ดูคลิปวิดีโอและเล่นเกมในแท็บเล็ต ไปจนถึงคนสูงวัยหลายๆคนที่เอาไว้อ่านข่าวหรือติดต่อพูดคุยกับลูกหลาน รวมไปถึงญาติมิตรที่อยู่ห่างไกล สังคมก้มหน้าจึงกลายเป็นประเด็นทางสังคมในช่วงระยะหลังๆมานี้ เพราะไม่เพียงแต่จะมีการแชทหรือการจดจ่อบนหน้าจอสมาร์ทโฟนบนรถเมล์ รถไฟฟ้า และที่ป้ายรถเมล์เท่านั้น แต่สังคมก้มหน้ายังรวมถึงการที่ครอบครัวอยู่กันพร้อมหน้า แต่สิ่งที่ทุกคนสนใจแทนที่จะเป็นการถามไถ่สารทุกข์สุขดิบซึ่งกันและกัน กลับกลายเป็นเพียงความเงียบ และสมาธิของพ่อ แม่ ลูก ที่จดจ่ออยู่กับหน้าจอมือถือของแต่ละคน หลายๆคนอาจมีความสุขกับการที่ฝังตัวเองลงไปในโลกออนไลน์ เพราะคิดว่ามีเพื่อนมากมายที่พร้อมจะรับฟัง มีเพื่อนมากมายที่พร้อมจะเห็นด้วยในความคิด คอยกดไลค์กดแชร์ ในสิ่งที่ตนเองโพสต์ แต่ในความเป็นจริงจะมีเพื่อนสักกี่คนที่รู้จักตัวตนของเราแบบลึกซึ้ง จึงทำให้ทุกวันนี้ สังคมไทยยังมีข่าวการถูกล่อลวงจากการสื่อสารทางอินเทอร์เน็ต ให้เห็นกันอยู่ตลอดเวลา ด้วยเหตุนี้การเสพติดเทคโนโลยีจึงเปรียบเสมือนการมองข้ามคนข้างกาย และไปให้ความสนใจกับสิ่งที่ไม่มีอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริง เพราะเมื่อเราเครียด เราโพสต์ เราอาจจะได้รับกำลังใจจากคนในโลกออนไลน์ ซึ่งไม่สามารถจับต้องได้ แต่หากเราปรึกษาคนในครอบครัว เราอาจจะได้รับคำปรึกษาที่ดี พร้อมกับการกอดเพื่อปลอบประโลมเราได้ตลอดเวลา การที่เรามัวแต่จดจ่อกับการเล่นโทรศัพท์มากเกินไปนั้น อาจจะเป็นการเพิ่มช่องว่างของความสัมพันธ์ให้ห่างกันมากขึ้น จะเห็นได้ว่าเทคโนโลยีนั้นมีทั้งข้อดีและข้อเสีย เพียงแต่เราต้องรู้จักเรียนรู้ที่จะใช้เทคโนโลยีอย่างถูกต้องและถูกวิธี ไม่ควรติดจนเกินไป เพราะบางครั้งโอกาสดีๆอาจหลุดลอยไป ในช่วงไม่กี่วินาทีที่เรากำลังก้มหน้าก้มตาเล่นเทคโนโลยีในมืออยู่ก็เป็นได้